สวัสดีครับ นีฮาวซิเนียนไควเลอร์ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียน กับบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออารยาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงกำเนิดสุรารวงข้าว มรดกภูมิปัญญาไทยสู่เวทีโลกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
ต้องบอกเป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นและลึกซึ้งมากครับคุณอารยา เพราะเวลาเราพูดถึงสุรารวงข้าว หรือที่คนไทยเรียกติดปากกันว่าเหล้าขาว หลายคนอาจจะมองเห็นภาพจำเป็นเครื่องดื่มของผู้ใช้แรงงาน หรือเป็นเพียงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาประหยัด แต่ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพกว้าง และเจาะลึกลงไปในประวัติศาสตร์ เราจะพบว่านี่คือจิตวิญญาณ และบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีลมหายใจของสยามประเทศเลยทีเดียวครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการดื่มเพื่อความมึนเมา แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทางผ่านกาลเวลา จากเมล็ดข้าวในนา สู่ภูมิปัญญาการหมักและการกลั่นที่ถ่ายทอดกันมาหลายศตวรรษครับ
ใช่เลยค่ะคุณชาวี ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูรากเหง้าของมนุษยชาติกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราจะพบว่ามนุษย์เรารู้จักการหมักดองมานานมาก ย้อนไปได้ถึงเกือบ 6,000 ปีในอารยธรรมซูเมเรียนเลยนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นมันมักจะเกิดจากความบังเอิญตามธรรมชาติ เช่น ผลไม้หรือธัญพืชที่ตกหล่น แล้วเกิดกระบวนการหมักจนกลายเป็นแอลกอฮอล์ และสำหรับประเทศไทยของเรา แม้ว่าจะไม่มีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษร ระบุวันที่แน่นอนว่า คนไทยเริ่มต้มเหล้าวันไหน แต่ด้วยพื้นฐานที่เราเป็นชาติกสิกรรม มีการปลูกข้าวมานานกว่า 5,000 ปี ฉันเชื่อมั่นว่าภูมิปัญญาเรื่องการนำข้าวมาทำเป็นเครื่องดื่ม น่าจะมีมาคู่กับวิถีชีวิตคนไทยมาช้านาน ก่อนที่จะมีการก่อตั้งราชอาณาจักรเสียอีกค่ะ
ถูกต้องครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เมื่อเราเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติครับคุณอารยา อย่างในสมัยอยุธยา บันทึกของชาวจีนในช่วงต้นศตวรรษที่ 15 หรือที่เรียกว่ายุคหญิงหยาเชิงหลาน ก็ได้มีการกล่าวถึงสุรากลั่นในสยามแล้ว หรือแม้แต่บันทึกของทูตชาวฝรั่งเศสคนสำคัญอย่างซีมงเดอลาลูแบร์ที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านก็ได้บันทึกไว้ว่า ชาวสยามมีการดื่มสิ่งที่เรียกว่าแอคควาวิตอหรือน้ำแห่งชีวิต ซึ่งกลั่นมาจากข้าว และคนสยามเรียกมันสั้นๆว่าเหล้า นี่เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับว่า วัฒนธรรมการกลั่นสุราของเรานั้นแข็งแรง และมีตัวตนมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเมื่อได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการกลั่นที่ซับซ้อนขึ้นจากชาวจีนอพยพ ในช่วงปลายอยุธยาต่อต้นรัตนโกสินทร์จนเกิดเป็นคำว่าเหล้าโรงขึ้นมาครับ
พอพูดถึงเหล้าโรงและยุครัตนโกสินทร์นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดแบรนด์ระดับตำนานอย่างรวงข้าวขึ้นมาเลยนะคะ ต้องเล่าให้คุณผู้ฟังเห็นภาพว่า โรงงานสุราแห่งแรกของประเทศไทยนั้นก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปีพศ 1329 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 1 บริเวณปากคลองบางยี่ขัน หรือพื้นที่สวนหลวงพระราม 8 ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ การตั้งโรงงานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าขายทั่วไป แต่เป็นกลไกสำคัญของรัฐในการหารายได้เข้าระบบ ผ่านระบบเจ้าภาษีนายอากร และชื่อแบรนด์รวงข้าวก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการสื่อความหมายโดยตรงถึงวัตถุดิบหลักตั้งเดิม นั่นก็คือข้าวและปลายข้าว ซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยในยุคนั้น สะท้อนให้เห็นว่าวิถีชาวนาและวิถีแห่งสุรานั้นผูกพันกันอย่างแยกไม่ออกค่ะ
ลึกซึ้งมากครับ และจากประวัติศาสตร์เราต้องมาดูเรื่องกระบวนการผลิตที่ทำให้สุรารวงข้าวมีความพิเศษด้วยครับ ในทางเทคนิคแล้ว สุรารวงข้าวจัดอยู่ในประเภท White Spirit หรือสุราขาว ซึ่งหมายถึงสุราที่ผ่านการกลั่นจนมีความบริสุทธิ์สูง ใสสะอาด ปราศจากการปรุงแต่งสี กลิ่น หรือรสสังเคราะห์ใดๆครับ ปริมาณแอลกอฮอล์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 28-40 ดีกรี ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียว ความน่าสนใจคือวิวัฒนาการของวัตถุดิบครับคุณอารยา ในอดีตเราใช้ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว หรือพืชผลทางการเกษตรอื่น ๆ อย่างลูกเดือยและข้าวฟ่างมาเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งจะให้กลิ่นหอมของธัญพืชที่เป็นเอกลักษณ์มาก แต่ในปัจจุบันด้วยเหตุผลด้านการบริหารจัดการต้นทุน และการผลิตในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทำให้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้กากน้ำตาล หรือโมลาสเซสซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทรายมาเป็นวัตถุดิบหลักแทน แต่หัวใจสำคัญของกระบวนการหมักและการกลั่น เพื่อดึงเอาความบริสุทธิ์ของแอลกอฮอล์ออกมานั้น ยังคงมาตรฐานที่เข้มงวดเหมือนเดิมครับ
ประเด็นเรื่องวัตถุดิบนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนถึงการปรับตัวของอุตสาหกรรมไทยด้วย และฉันอยากเสริมเรื่องความแตกต่างระหว่างสุราขาวกับสุราพื้นบ้านอื่นๆสักนิดค่ะ เพราะหลายคนอาจจะสับสน คือถ้าเป็นสาโท อุ หรือกระแช่ พวกนี้จะเป็นสุราแช่ หรือ fermented liquor คือหมักแล้วดื่มเลย ไม่ได้ผ่านการกลั่นทำให้ดีกรีจะต่ำกว่า และรสชาติจะยังมีความหวานของน้ำตาลหลงเหลืออยู่มาก แต่สุราขาวอย่างรวงข้าวต้องผ่านขั้นตอนการกลั่นหรือ distillation เพิ่มเข้ามา เพื่อแยกแอลกอฮอล์ระเหยออกมาจากน้ำหมักทำให้ได้ความเข้มข้นที่สูงกว่า ความใสที่มากกว่า และรสชาติที่ dry หรือแห้งกว่า ซึ่งนี่คือทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกับศิลปะ ที่โรงงานสุราไทยสั่งสมมาอย่างยาวนาน จนสามารถผลิตได้ในปริมาณมหาศาล เพื่อตอบสนองความต้องการของคนทั้งประเทศค่ะ
พูดถึงปริมาณการผลิตแล้วตัวเลขสถิตินี้น่าทึ่งมากนะครับคุณอารยา แบรนด์รวงข้าวไม่ได้เป็นแค่ที่หนึ่งในไทย แต่เป็นยักษ์ใหญ่ในระดับโลกเลยทีเดียวครับ ข้อมูลระบุว่ารวงข้าวครองส่วนแบ่งตลาดสุราขาวในไทยมากกว่า 90%เรียกว่าแทบจะผูกขาดความนิยมเลยก็ว่าได้ และในปี 2559 ยังเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นแบรนด์สุราที่มีปริมาณยอดขายสูงสุดเป็นอันดับ 3 ของโลก ด้วยยอดขายกว่า 30,000 ล้านลิตร มูลค่าตลาดรวมของสุราขาวในบ้านเรานี้ไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทนะครับ แต่เหรียญย่อมมี 2 ด้านครับ แม้จะเป็นแชมป์แต่แนวโน้มการบริโภคในปัจจุบันเริ่มส่งสัญญาณที่น่ากังวลครับ เพราะสถิติล่าสุดชี้ว่าปริมาณการดื่มเหล้าโดยรวมของคนไทยลดลงต่อเนื่องจาก 643 ล้านลิตรในปี 2566 คาดว่าจะเหลือเพียง 617.4 ล้านลิตรในปี 2568 ซึ่งเป็นผลมาจากเทรนด์สุขภาพและสังคมผู้สูงอายุครับ
นั่นเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากสำหรับยักษ์ใหญ่อย่างไทยเบฟเลยนะคะ เมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนธุรกิจก็ต้องปรับตัวตาม และนี่จึงเป็นที่มาของข่าวสารล่าสุดที่น่าจับตามองมากๆ คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างรวงข้าวป๊อกครับคุณชาวี นี่คือความพยายามในการฉีกภาพลักษณ์เดิมๆของเหล้าขาว ที่ดูดุดันและเชย ให้กลายเป็นเครื่องดื่มที่ทันสมัย เข้าถึงง่ายขึ้น การทำเป็น ready to drink หรือ RTD ที่มีแอลกอฮอล์แค่ 5%พร้อมรสชาติผลไม้อย่างสตรอเบอรี่และมะนาว เป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากว่าต้องการเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือ Gen Z ที่เน้นดื่มเพื่อสังสรรค์เบาๆ เน้นรสชาติอร่อยและความสะดวกสบาย มากกว่าการดื่มเพื่อให้เมามายอย่างหนักหน่วงเหมือนคนรุ่นก่อน เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดที่น่าสนใจมากค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับคุณอารยา จากขวดแก้วทรงพลังสู่กระป๋องหรือขวดเล็กที่ดูสดใส และนอกจากการปรับตัวด้านผลิตภัณฑ์แล้ว ผมยังเห็นความเคลื่อนไหวในมิติของสังคมด้วยครับ โรงงานสุรารวงข้าวในหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ อุตรดิตถ์หรือบุรีรัมย์เริ่มหันมาทำโครงการ CSR สนับสนุนเกษตรกรรมยั่งยืน สอนชาวบ้านทำน้ำหมักชีวภาพ ส่งเสริมการปลูกข้าวสายพันธุ์ดี เพื่อลดต้นทุนให้เกษตรกร สิ่งนี้สะท้อนว่าธุรกิจระดับนี้ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยกำไรเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเติบโตไปพร้อมกับชุมชน ยิ่งไปกว่านั้น กระแสสุราก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ก็เป็นอีกแรงกระเพื่อมที่สำคัญมากครับ มันกระตุ้นให้ผู้บริโภคหันมาสนใจคราฟต์และที่มาที่ไปของสุรามากขึ้นทำให้ไทยเบฟเองก็ต้องขยับตัวเพื่อยกระดับสุราขาวไทย ให้กลายเป็น premium White Spirit เพื่อไปสู้กับโซจูของเกาหลี หรือเตกีล่าของเม็กซิโกในเวทีโลกให้ได้ครับ
เป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากค่ะ การยกระดับสุราไทยให้ไปยืนเทียบชั้นกับเครื่องดื่มประจำชาติของประเทศอื่น ๆ นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง มีวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และมีภูมิปัญญาที่สั่งสมมานาน สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราได้เห็นว่าสุรารวงข้าวไม่ได้เป็นเพียงแค่น้ำเมาในขวดใส แต่คือบทบันทึกการเดินทางของสังคมไทย จากยุคการค้าสำเภาสู่อุตสาหกรรมโรงงาน และกำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลไลฟ์สไตล์ มันคือการต่อสู้ การปรับตัว และการพยายามรักษาอัตลักษณ์ไทย ให้คงอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ
ครบถ้วนและเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับคุณอารยา จากรากเหง้าสู่อนาคตจริง ๆ ครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านสักหน่อยครับว่า ในมุมมองของท่าน สุราไทยจะต้องปรับตัวอย่างไรอีกบ้าง เพื่อที่จะสามารถเอาชนะใจคนทั่วโลกได้ เหมือนกับที่อาหารไทยทำสำเร็จมาแล้ว และท่านคิดว่าการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิมกับนวัตกรรมสมัยใหม่ จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน วันนี้ผมชาวีต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ
และฉันอารยาก็ต้องขอลาไปก่อนเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
และในเทศกาลตรุษจีนนี้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนเซินถี่เจี้ยนคัง ต้าจีต้าลี่ ว่านซื่อหรูอี้ เหมยเกอเหรินนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบ